เพื่อนๆดูดิ ลูกเห็บปะวะ เป็นน้ำแข็งเลยอะ
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเห็นผมใส่ชุดไลน์แมนอย่างนี้ใช่ไหมครับผมไปขับไลน์แมนอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมมีภารกิจนะครับขับไลน์แมนกี่ชั่วโมงนะครับได้เงินห้าร้อยบาทนะครับวันนี้เราเอาแค่ห้าร้อยบาทพอนะครับตอนนี้เวลา สิบโมงห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมกดงานได้แล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบนะเดี๋ยวต้องไปรับงานที่เดอะมอลล์บางกะปิร้านโบเค้กนะครับผมน่าจะเป็นเค้กหรือเปล่านะครับที่เดอะมอลล์บางกะปินะได้ค่าส่งงานแรกนะครับเจ็ดสิบสี่บาทนะครับเพื่อนๆก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนดีกว่านะครับที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับแล้วก็ก่อนรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับงานเสริมของผมนะครับห้าร้อยบาทนะครับจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆไปดูกันได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้โบเค้ก มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคงเป็นงานที่น่าเบื่อสำหรับทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นงานเค้กเนาะเดี๋ยว ผมต้องจัดส่งแบบดีนะโชคดีมีกระเป๋ากล้องนะ ไม่รู้ว่าหน้าเค้กจะเละหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมเอาเค้กขึ้นไว้ให้ดูนะครับว่าหน้ามันเป็นยังไงนะครับได้ค่าส่งรอบนี้หกสิบกว่าบาทไปส่งลูกค้าประมาณหกกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับขอตัวไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับเราก็จบงานแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับงานเค้กนะครับผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเค้กไม่เสียหายนะครับเพราะว่าโชคดีนะครับข้างหลังผมมีกระเป๋ากล้องพอดีแล้วมันวางลงบล็อกกับเค้กพอดีเลยนะครับค่อนข้างที่จะ safe เนาะก็คือเป็นงานที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับก็คือขับช้าๆนะครับเพราะว่าถ้าเค้กหน้าเละมาเราอาจจะต้องรับผิดชอบนะครับบางทีถ้าเกิดเจอลูกค้าแบบงอแงหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับคือมันโอกาสที่เสียหายมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับงานเค้กและยิ่งเป็นงานเค้กแบบที่ไม่ได้มีอะไรป้องกันไว้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูแล้วกันนะครับเค้กที่ผมแบบได้มานะครับเป็นแบบไหนนะครับคือแบบไม่ได้ป้องกันอะไรไว้เลยนะครับได้ค่าส่งรอบเมื่อกี้ไปหกสิบสอง สองจุดเก้าศูนย์ นะครับคือหักแล้วนะครับผมก็มาส่งประมาณหกกิโลเมตรนะครับตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสี่สิบสาม นะครับวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะเงียบหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าคนเริ่มทยอยกลับบ้านสงกรานต์กันหมดแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ถึงห้าร้อยตอนไหนนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านนวธานีนะครับเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างที่จะร่มรื่นมากเลยนะครับเพื่อนๆก็ขอตัวออกไปรับงานที่สองก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหนนะครับก็เดี๋ยวออกไปถนนนวมินทร์เนี่ยแหละเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับไปจอดหาที่กดงานนะครับเพื่อนๆก็ไปหางานที่สองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไม่ได้ห้าร้อยบาทนะวันนี้แล้วตอนนี้นะครับเราก็กดงานที่สองได้แล้วนะครับเมื่อกี้กดได้ตอนแรกบัตรพอดีเลยนะครับเพื่อนๆเป็นร้านฟูจิเจแปนิสเอ็กซ์เพรสนะครับเป็นงานตัดเครดิตนะครับไปรับที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับก็ค่าอาหารรอบนี้แปดร้อยกว่าบาทนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นงานตัดเครดิตนะครับเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ก็หลังจากที่ผมเติมเครดิตไปพันหนึ่งนะครับก็คือตัดไปละแปดร้อยเดี๋ยวก็ต้องเติมอีกนะครับค่อนข้างวุ่นวายนะครับระบบเครดิตเนาะได้ค่าส่งรอบนี้ห้าสิบห้าบาทนะครับทำไมถึงได้ห้าสิบห้าบาทนะครับเพราะว่ามันเป็นโปรพิเศษเนาะเป็นโปรพิเศษช่วงวันส่งวันอะไรวันหยุดสงกรานต์อะไรแบบประมาณนี้นะครับก็คือเราก็เลยได้มาห้าบาทไม่งั้นมันแค่แค่ห้าสิบบาทเองนะครับไปส่งลูกค้า สองจุดสามห้า กิโลเมตรนะครับก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับก็ไม่น่าจะนานนะครับเมื่อกี้เราก็รับจากเดอะมอลล์มาอันนี้เรามาส่งแล้วเราก็กลับไปที่เดอะมอลล์อีกไปรับอาหารประมาณสี่กิโลเมตรนะครับเดินทางกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆไปเดอะมอลล์บางกะปิกัน และตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับโอ้ยผมลืมดูนะครับว่า ไปส่งลูกค้ากี่กิโลเมตรนะครับแป๊บหนึ่งไปส่งลูกค้า สองจุดสามห้า กิโลเมตรนะครับจากเดอะมอลล์บางกะปิ ดูแผนที่ก่อนว่าไปส่งที่ไหนไม่ไกลนะครับไปส่งแค่ สองจุดสามห้า สองจุดสาม กิโลเมตรนะครับใน map ก็ ร้านฟูจินะครับที่เดอะมอลล์บางกะปิอยู่ข้างหน้านะครับแต่ผมไปจอดรถข้างหลังไงเพราะว่าจอดรถข้างหน้าเนี่ยหาที่จอดรถค่อนข้างยากมากเลยนะครับก็ขอตัวไปส่งอาหารให้ลูกค้าก่อนเดี๋ยวลูกค้ารอนานนะงานที่สองวันนี้ได้ค่าส่งห้าสิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆ และตอนนี้นะครับเราก็จบงานที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆอ๋อผมฝากเตือนไปนิดนึงนะครับสำหรับงานเครดิตนะครับงานเครดิตนะครับเพื่อนๆต้องดูให้ดีๆนะครับก่อนจบงานหรือว่าก่อนจะปิดงานไปนะครับว่ามันตัดเครดิตไปแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเราต้องไปเก็บเงินจากลูกค้าหรือเปล่านะครับเช่นบางทีลูกค้าจ่ายเงินมาเราก็ไม่ต้องเก็บนะครับเพราะว่ายอดอาจจะคืนมาใน wallet เราหรือว่าอาจจะแบบ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าว่าระบบมันคล้ายๆแก๊ปหรือเปล่านะครับแต่เมื่อกี้มีน้องเขาทักมาถามผมนะครับว่าเออพี่เนี่ยแฟนหนูเนี่ยเขาขับแล้วเขาไม่ได้เก็บงานเครดิตจากลูกค้าเลยอะไรแบบนี้ทำให้แบบเขาแบบขับรถแล้วไม่เห็นเงินเลยนะครับเพราะเหมือนว่าลูกค้าแจ้งมานะครับว่าจ่ายเงินแล้วนะตัดเครดิตไปแล้วนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้ดูก่อนจบงานนะครับว่ามีการเอ่อเรียกเก็บอะไรหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีการเรียกเก็บเนี่ยเราก็ไม่ต้องเก็บนะครับแต่ถ้าเกิดมีการเรียกเก็บเช่นแบบให้ลูกค้าชำระเงินหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับคือแบบนี้เพื่อนๆต้องเก็บเงินจากลูกค้านะครับเพราะอย่างนั้นเท่ากับเราตัดเครดิตไปแล้วก็เราไม่เก็บกับเงินลูกค้าเท่ากับเครดิตเราก็หายเงินเราก็หายนะครับก็ฝากเตือนไว้นิดนึงนะครับตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วนะครับเรากดงานที่สามได้แล้วนะครับไปรับร้าน ครัวป้าพรสาขารามคำแหงนะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า กิโลเมตรได้ค่าส่งรอบนี้ห้าสิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆก็ไปรับไม่ไกลนะครับเป็นงาน อาร์ เอ็ม เอฟ นะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับไปรับ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรก็ขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้างานที่สามก่อนนะครับได้ห้าร้อยบาทตอนกี่ชั่วโมงนะครับค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับเดินทางกันดีกว่านะครับ และตอนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่เดอะมอลล์บางกะปิที่เดิมอีกแล้วนะครับมาจอดรถด้านบนนะครับเพราะว่าจอดข้างหน้าไม่เคยได้เลยนะพอดีว่ามีน้องเขาชวนผมมากินข้าวนะครับผมก็เลยมากินข้าวนี่แหละเออมากินข้าวเป็นเพื่อนน้องเขานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวรอเขาทำงานพักเบรกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยไปให้เขากดงานให้ดูไหนๆก็มากินข้าวแล้วนะไม่ได้นะครับต้องได้งานได้คอนเทนต์ด้วยนะครับพักเบรกก่อนเนาะตอนนี้วิ่งไปได้ทั้งหมดสามงานได้ค่ารอบไปหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทนะครับเมื่อกี้ก็เจอพี่ที่เขาขับไลน์แมนมือใหม่เหมือนกันนะครับเข้ามาถามผมนะครับเอ้ยเออว่าวิ่งอย่างงู้นอย่างนี้วันแรกเป็นยังไงนะครับและเมื่อกี้ผมดูเขานะครับเขาเติมเครดิตไว้แค่ห้าสิบบาทต่างเห็นต่างกันชัดเจนเลยนะครับคืองานของผมเด้งมารัวๆเลยนะครับงานที่เราแบบเติมเครดิตไว้เยอะๆนะครับแต่พี่เขาเติมห้าสิบบาทงานไม่เด้งเลยนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเติมเครดิตที่ดีนะครับเติมให้มากกว่าห้าร้อยบาทนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวให้น้องเขากดงานนะให้เขาเลือกมาเลยนะครับเอาเป็นงานที่เดอะมอลล์บางกะปินี่แหละว่าจะได้ตอนไหนนะครับตอนนี้บ่ายโมงสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับเพื่อนๆไปกินข้าวก่อน ก็นะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราให้น้องนะครับ มากดงานให้ดีกว่านะครับว่าจะได้งานที่ไหนเนาะหลังจากที่กินข้าวกันเสร็จแล้วมากดแล้ว
มันต้องรีไหมหรือมันมาเอง
เดี๋ยวมันก็มาเองเอามาแล้วนะ เอาไม่ทันด้วย
ได้แล้ว มันต้องรีบกดเหรอ
เอารีบกดดิไม่กดก็คนอื่นเขาก็กดสิมันแย่งงานกันเอาเอาเอากดกดเอา
มันคืองานอะไรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้อ่าน
เอาไม่รู้ด้วยเอาไม่อ่านด้วยกดดูคำว่ารายละเอียดงาน
ไหนอะนี่เหรอ
อืม
สามนาที
ดาคาชิ
อ๋อ
เดอะมอลล์
เกลียดมากเลยวันนั้นสั่งไปไม่ได้ชาเอ้ยไม่ได้ไข่มุกมา
ค่าอาหารร้อยหนึ่งโอเค เดี๋ยวดูก่อนซิไปส่งที่ไหน ไปส่ง สามจุดแปด กิโลเมตรได้ค่าส่ง
ตรงไหนอะ
ห้าสิบห้า บาทนี่ไงได้ค่าส่งห้าสิบห้าบาท โอเค ก็นะครับตอนนี้น้องเขากดได้แล้วนะ เป็นร้านดาคาชิร้านอะไรร้านชาปะเป็นร้านชาใช่ก็ได้ค่าส่งห้าสิบห้าบาทก็เดี๋ยวขอตัวไปรับอาหารให้ลูกค้าก่อนนะครับเป็นงานที่สี่ของวันนี้แล้วนะครับเจอกันที่ร้านเนาะ เดี๋ยวเรามาหางานราคาหลักร้อยกันดีกว่าไหมเพื่อนๆคือผมขี้เกียจวิ่งทีละห้าสิบแล้วอยากวิ่งไกลๆบ้างแหละเราไม่ได้วิ่งไกลมานานแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอดูดีกว่านะครับว่าจะได้งานไปไหนเอาสักแบบ เจ็ดแปดสิบ ขึ้นไปไปส่งไกลๆหน่อยนะแบบรับที่เดอะมอลล์แล้วไปส่งแบบ เจ็ดแปดสิบ เจ็ดแปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย สองร้อยสามบาท แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้งานราคาหลักร้อยอย่างที่เราต้องการแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทไปรับอาหาร สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับเป็นร้านอาหารเวียดนามนะครับค่าอาหารห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับจ่ายเงินที่ร้านนะแล้วก็ไปส่งสิบสี่กิโลเมตรไปส่งพญาสุเรนรามอินทรานู่นเลยนะครับโอ้ดีเลยนะครับได้ไปแถวพญาสุเรนเรายังไม่ได้ไปขับแถวนั้นบ้างเลยนะครับตั้งแต่มาขับไลน์แมนแบบไลน์แมนแอปดำอย่างนี้นะก็เดินทางกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆไปรับอาหารให้ลูกค้ากันนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปส่งลูกค้ากันดีกว่าสิบห้ากิโลเมตรนะครับเพื่อนๆก็ ไม่ไกลนะครับจากนี่ไปพญาสุเรนนั่นเองนะครับโอ้โหขี้เกียจถอดหมวกนะ ไปเดินทางกัน โอเคนะครับเพื่อนๆและตอนนี้นะครับเราก็ติดฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังส่งลูกค้าคนที่ ห้าของเราไม่เสร็จเลยนะครับผมโทรไปบอกลูกค้าแล้วนะครับว่าเออที่ผมติดฝนนะครับลูกค้าเขาบอกเขาโอเคนะครับไม่รีบนะครับดูดิ ฝนตกแล้วนะครับเพื่อนๆ เราต้องจอดพักเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาถ้าผมเอาเสื้อกันฝนมาก็อาจจะลุยไปหน่อยนะครับวันนี้แบบ คือไม่คิดว่าฝนมันจะตกไงนะครับแล้วผมก็ยังไม่ได้กลับห้องไงก็เลยไม่ได้ไปเอาเสื้อกันฝนมาเลยนะครับก็ เนี่ยไม่เป็นไรนะครับก็ จบคลิปเลยดีกว่านะครับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับเพราะว่าฝนตกนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวผมก็ต้องไปส่งงานสุดท้ายนะครับใช่ค่าส่งรอบนี้ร้อยห้าสิบกว่าบาทก็รวมๆแล้ววันนี้ขับไปได้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับตั้งแต่ อ่าสิบเอ็ดโมงนะครับถึงประมาณเนี่ยตอนนี้ สามโมงกว่าๆสี่โมงนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ากี่โมงแล้ว ถึงสามโมงครึ่งนะครับได้ไปสามร้อยห้าสิบกว่าบาทนะครับก็ผม ถือว่าขับช้านะครับถ้าเกิดแบบขับแบบไม่ได้อัดคลิปหรือว่าอะไรเงี้ยมันอาจจะได้เยอะกว่านี้แล้วก็ได้เร็วกว่านี้นะครับอ๋อผมพักเบรกไปกินข้าวด้วยนะครับตอนบ่ายก็ว่าแล้วเออทำไมเราแบบเหมือนขับนานนะครับผมตอนบ่ายเราพักเบรกไปกินข้าวมาด้วยเนาะ ก็คือแบบขับจริงๆก็หนึ่งสองสามประมาณ สอง ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะครับได้มาสามร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีนะครับ ชั่วโมงละร้อยเนี่ยผมว่าในการขับ Delivery เนี่ยถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจให้มันครบห้าร้อยใหม่ต่อแล้วกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมงคลิปนี้แบบเจอฝนแล้วก็ โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับไม่รู้เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่านะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน ถ้าถามว่ากระเป๋าไลน์แมนกันน้ำได้ขนาดไหนนะครับก็ถือว่ากันน้ำได้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆกล้องเกิ้งผมไม่เปียกเลยนะครับอยู่ในนั้นครับแต่ข้างๆเนี่ยท่วมแล้วนะ ไอ้ที่ใส่ของข้างๆน้ำท่วมแล้วไม่มีรูระบายให้ด้วย เฮ้ ดูดิน้ำท่วมนะ พ่อลูกค้าก็ยังไม่ได้ของเลย ความจริงมันไม่สมควรท่วมเลยแต่ผมไม่ได้ดูไงก็ต้องเอาพลาสติกออกมาข้างนอกเนาะ แต่ฝนเริ่มจะซาแล้วนะครับโหลูกคงลูกเห็บตกหมดเลยนะครับเนี่ยเราเหลือระยะทางที่ต้องไปส่งลูกค้าอีกแค่กิโลเดียวเองนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เฮ้ยฝนซาแล้วฝนซาแล้วลุยไปเลยดีกว่านะ